เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาเกิดภัยธรรมชาติในบ้านเราทีไรมันถึงมักจะบานปลายกลายเป็นมหาภัยพิบัติระดับชาติอยู่เรื่อยๆเลย เรื่องนี้จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของโชคร้าย หรือว่าธรรมชาติมันรุนแรงอย่างเดียวนะครับ แต่หลายต่อหลายครั้งเลย มันคือผลลัพธ์ของความล้มเหลวในการจัดการ เป็นความล้มเหลวเชิงระบบที่เราสร้างมันขึ้นมากับมือ เอาละครับ เรามาลองดูเส้นทางสู่หายนะกันสักนิดหนึ่ง คือมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบบุบปับนะครับ แต่มันเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อต่อกันมามากกว่า มันเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ที่เรียกว่าภาวะฉุกเฉิน ซึ่งถ้าเรารับมือได้ทันที ทุกอย่างก็จบ แต่ถ้าเราพลาด มันก็จะขยายวงกลายเป็นวิกฤตที่ระบบปกติของเราเอาไม่อยู่แล้ว และถ้ายังเอาไม่อยู่อีก สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นภัยพิบัติที่สร้างความเสียหายอย่างมหาศาล คำถามสำคัญของการคุยกันวันนี้ก็คือ แล้วทำไมในประเทศไทยโดมิโนตัวสุดท้ายมันถึงได้ล้มลงบ่อยครั้งจังเลย มีประโยคนึงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่า ภัยธรรมชาติไม่จำเป็นต้องกลายเป็นภัยพิบัติ ถ้าเราจัดการมันได้ดี เนี่ยแหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ ถ้าภัยพิบัติเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ แล้วอะไรล่ะที่มันกำลังผิดพลาดอยู่ โอเค เพื่อที่จะหาคำตอบของคำถามเนี้นะครับ เราจะลองไปผ่าตัดความล้มเหลว ผ่านกรณีศึกษาที่เรียกได้ว่าชัดเจนที่สุดเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย นั่นก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่ ซึ่งมันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวที่สะท้อนให้เราเห็นปัญหาเชิงระบบทั้งหมดเลยครับ ถ้าดูเผินๆนะครับ สมการของน้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยมันดูง่ายมากเลย ก็คือน้ำมันเยอะเกินไป แต่ความสามารถในการระบายน้ำของเรามันน้อยเกินไป ฟังดูง่ายๆใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน นั่นมันเป็นแค่คำอธิบายของวิกฤตเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่คำอธิบายของหายนะที่เกิดขึ้นเพราะความสูญเสียที่มันมหาศาลขนาดนั้น มันคือผลจากความล้มเหลวในการบริหารจัดการของมนุษย์ล้วนๆเลยครับ แล้วความล้มเหลวนั้นหน้าตามันเป็นยังไง ความล้มเหลวข้อแรกสุดเลยนะครับ ที่เราจะมาดูกันคือสิ่งที่เรียกว่าสุญญากาศของคำเตือน มันมีหน้าต่างเวลาทองคำอยู่ถึง สิบสอง ชั่วโมงเต็มๆที่หายไปเฉยๆเลยครับ ซึ่งถ้าหากเราใช้ สิบสอง ชั่วโมงนั้นอย่างถูกต้อง หายนะครั้งนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ลองดูไทม์ไลน์ สิบสอง ชั่วโมงที่มันสูญเปล่าไปนี่สิครับ เรื่องมันเริ่มจากกรมอุตุเขารายงานสัญญาณอันตรายมาแล้วนะ แต่ข้อมูลกลับถูกปล่อยให้นิ่งสนิทอยู่ในระบบราชการ พอภาคประชาชนเริ่มออกมาเตือนกันเองใน Facebook ซึ่งข้อมูลแม่นยำมากนะ กลับถูกภาครัฐตีตราว่าเป็น fake news ซะอย่างนั้น และที่เจ็บปวดที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ ในชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่มวลน้ำจะมาถึง ผู้นำทางการเมืองกลับออกมาประกาศเสียงดังฟังชัดเลยว่า หาดใหญ่จะไม่ท่วม จนกระทั่งตีสี่ครับ ถึงเพิ่งจะมีการแจ้งเตือนอย่างเป็นทางการออกมา ซึ่งมันก็คือไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ทั้งเมืองจะจมอยู่ใต้น้ำไปแล้ว อ่ะ แล้วนี่คือหน้าตาของข้อความ เอส เอ็ม เอส เตือนภัยที่ส่งออกมาจริง ๆ นะครับ อ่านให้ฟังนะ เนื่องจากฝนตกหนัก ระดับน้ำจะสูงขึ้นสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้า เมตร ภายในเวลา สิบแปดนาฬิกา ให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ต่ำอพยพไปยังพื้นที่สูง ฟังดูเผินๆก็เหมือนจะเป็นการเตือนภัยที่ดีใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ข้อความนี้แทบจะไร้ค่าโดยสิ้นเชิงเลย แล้วทำไมมันถึงล้มเหลวล่ะ เพราะนี่คือการพังทลายของสิ่งที่เรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานอ่อนครับ มันไม่ใช่ถนนไม่ใช่สะพานนะ แต่เป็นระบบข้อมูลและการสื่อสารที่จำเป็นมากๆต่อการรอดชีวิต อย่างแรกเลยครับ ความคลุมเครือไอ้ หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยวัดจากตรงไหนครับ จากพื้นถนนหรือจากระดับน้ำทะเล ไม่มีใครรู้ สอง คือขาดบริบท พื้นที่ต่ำที่ว่าเนี่ยคือตรงไหน และพื้นที่สูงที่ปลอดภัยให้ไปหลบเนี่ยมันคือที่ใด และที่เลวร้ายที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องของเวลา แค่ สี่ ชั่วโมงหลังจากข้อความนี้ถูกส่งออกไป ถนนสายหลักก็ถูกตัดขาดหมดแล้วครับ นี่มันเป็นบทพิสูจน์ที่เจ็บปวดมากเลยนะว่า เราไม่สามารถสอนให้คนรู้วิธีรอดจากภัยพิบัติ ในขณะที่ภัยพิบัตินั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าได้ พอประการด่านแรกคือการเตือนภัยมันพังไปแล้วเนี่ยประการด่านที่ สอง ก็พังตามมาติดๆเลยครับ นั่นก็คือสุญญากาศด้านขีดความสามารถ พูดง่ายๆคือเมื่อน้ำมาแล้วเนี่ยระบบที่ควรจะเข้ามาตอบสนองสถานการณ์ มันไม่มีอยู่จริงครับ คือในการจัดการวิกฤตระดับโลกเนี่ยเขามีหลักการที่เรียกว่า ซี ทรี นะครับ C แรกก็คือ command หรือการบังคับบัญชาที่ต้องชัดเจน C ที่ สอง คือ control การควบคุมสถานการณ์ด้วยแผนและข้อมูลที่แน่นอน และ C สุดท้ายคือ capability หรือขีดความสามารถ ทั้งทรัพยากร ทั้งแผน ทั้งการฝึกซ้อม เพื่อให้ปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ แล้วทีนี้ลองมาดูภาพที่เกิดขึ้นจริงที่หาดใหญ่กันครับ มันคือการล่มสลายของระบบ ซี ซี ทรี แบบครบวงจรเลย คือ หนึ่ง. ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน สอง. ไม่มีใครรู้ว่าบทบาทของตัวเองคืออะไร สาม. ไม่มีแผนปฏิบัติการล่วงหน้า สี่. ผู้บัญชาการเหตุการณ์เหมือนคนตาบอด ไม่มีข้อมูลจากหน้างานเลย ห้า. การส่งกำลังบำรุงล้มเหลวโดยสิ้นเชิง และข้อสุดท้ายที่เลวร้ายที่สุดคือ ไม่เคยมีการซ้อมรบหรือซ้อมแผนใด ๆ มาก่อนเลยครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การตัดสินใจที่ผิดพลาดของใครคนเดียวนะครับ แต่มันเผยให้เห็นเลยว่า เราไม่มีระบบเตรียมความพร้อมอยู่เลยตั้งแต่แรก เรื่องราวของหาดใหญ่ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเหมือนภาพจำลองที่น่ากลัวมากๆนะครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือ มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว ความล้มเหลวในลักษณะนี้แหละครับ ที่เป็นปัญหาที่หยั่งรากลึกอยู่ในระดับชาติของเรา ถ้าลองดูแผนที่โลกใบนี้จะเห็นภาพชัดเจนมากเลยครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้อยู่ชายขอบของปัญหานะ แต่เราอยู่ใจกลางพายุเลย เราคือหนึ่งใน สิบ ประเทศที่เปราะบางที่สุดในโลกต่อสภาพอากาศที่มันสุดขั้ว นั่นหมายความว่าเดิมพันของเรามันสูงมากครับ เราไม่สามารถปล่อยให้เกิดความผิดพลาดแบบเดิมๆได้อีกแล้ว และนี่คือราคาที่เราต้องจ่ายครับ ถ้าตีเป็นตัวเลขนะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ความเสียหายทางเศรษฐกิจจากภัยพิบัติที่เกี่ยวกับสภาพอากาศในประเทศไทย มีมูลค่าสูงถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในทุกๆ ปีนะครับ ย้ำว่าทุกปี แล้วพอเราเจาะลึกลงไปในข้อมูลอีกนะครับ จะเห็นภาพที่น่าตกใจเลย ดูชาร์ตนี่สิครับ ความเสียหายจากน้ำท่วมเพียงอย่างเดียวเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าภัยแล้งกับพายุรวมกันหลายเท่าตัวเลย นี่คือศัตรูตัวฉกาจที่สุดของเราอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ แล้วรากของปัญหาทั้งหมดนี้มันอยู่ที่ไหนกันแน่ คำตอบอยู่ในคำว่า ระบบที่กระจัดกระจายครับ มันเหมือนเครื่องจักรที่ซับซ้อนมากนะ แต่ไม่มีใครเป็นคนคุมพวงมาลัยเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เรามีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องน้ำมากกว่า สี่สิบแปด หน่วยงานใน สิบสาม กระทรวง แต่กลับไม่มีเจ้าภาพที่รับผิดชอบภาพรวมทั้งหมดแม้แต่หน่วยงานเดียว และทั้งหมดนี้แหละครับ มันนำเราไปสู่จุดบอดเชิงกลยุทธ์ที่ใหญ่ที่สุดในการรับมือภัยพิบัติของไทยเลย นั่นก็คือเรากำลังให้ความสำคัญกับช่วงเวลาที่ผิด เราโฟกัสผิดจุดครับ การจัดการภัยพิบัติเนี่ยมันมี สี่ ระยะนะครับ แต่ทรัพยากรกับสปอตไลท์ของประเทศไทยทั้งหมด กลับส่องไปที่ระยะที่ สาม กับ สี่ เกือบทั้งหมดเลย พูดง่ายๆคือเราเก่งมากเรื่องการแจกถุงยังชีพหลังน้ำท่วม แต่เรากลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในการสร้างเขื่อนที่มองไม่เห็น นั่นก็คือการวางแผน การฝึกซ้อม การลงทุนเพื่อเตรียมความพร้อมในระยะที่ หนึ่ง ซึ่งมันช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด แล้วผลลัพธ์ของการลงทุนผิดที่มันเป็นยังไง นี่คือข้อมูลที่น่าเศร้ามากครับ อุปกรณ์เตือนภัยที่เรามีอยู่เนี่ยมีแค่ประมาณ หนึ่ง ใน สาม เท่านั้นที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ที่เหลืออีก สอง ใน สาม คือใช้งานไม่ได้หรือไม่ก็มีประสิทธิภาพไม่เต็มที่ ลองจินตนาการดูสิครับว่านั่นคือเสียงไซเรนที่ควรจะดังขึ้นเพื่อช่วยชีวิตผู้คน แต่มันกลับเงียบสนิทในเวลาที่เราต้องการมันมากที่สุด นี่คือภาพสะท้อนของการขาดการลงทุนในช่วงเวลาปกติอย่างแท้จริง โอเคครับ พอเราเห็นปัญหาทั้งหมดแล้วคำถามต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะสร้างเส้นทางใหม่ได้ยังไง เราจะเปลี่ยนจากประเทศที่เน้นการตั้งรับไปสู่ประเทศที่มีความสามารถในการฟื้นตัว หรือล้มแล้วลุกได้เร็วได้อย่างไร ข้อเสนอหลักเลยนะครับ คือการปฏิวัติความคิดครั้งใหญ่ จากระบบปัจจุบันที่รวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลาง แต่กลับทำงานแยกส่วนกัน เหมือนสมองใหญ่ที่สั่งการแขนขาที่ไม่เคยคุยกัน ไปสู่ระบบใหม่ที่กระจายอำนาจมากขึ้น และทำงานสอดประสานกัน ให้คนหน้างานในท้องถิ่นมีอำนาจตัดสินใจ แต่ยังคงแล่นตามแผนเดียวกันในภาพรวมของประเทศ และกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้จริงก็คือ โมเดลที่เรียกว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ไม่ได้มีแค่อำนาจในนามนะ แต่มีอำนาจสั่งการจริง ๆ ในภาวะวิกฤต สามารถระดมสรรพกำลังจากทุกหน่วยงานในจังหวัดได้ทันที โดยที่ไม่ต้องรอคำสั่งจากส่วนกลางอีกต่อไป นี่แหละครับ คือการทลายกำแพงของระบบราชการที่เคยเป็นคอขวดมาโดยตลอด สุดท้ายนี้นะครับ แผนการต่างๆ มันก็มีอยู่แล้ว บทเรียนเราก็ได้รับมาแล้วด้วยราคาที่แสนแพง คำถามเดียวที่ยังคงเหลืออยู่ และสำคัญที่สุดก็คือ ประเทศไทยจะลงมือก่อนที่ภัยพิบัติครั้งต่อไป จะถูกสร้างขึ้นมาซ้ำรอยเดิมอีกครั้ง หรือไม่